นายหน้า TikTok สอนวิเคราะห์คลิป รูปแบบใหม่ TikTok เปิดการมองเห็น ช่องปังขายได้ทุกวัน ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการวิเคราะห์คลิปนะครับ รูปแบบใหม่ของ TikTok ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่วิเคราะห์คลิปไม่เป็นไปดูวิเคราะห์คลิป หลังจากที่ใครดูวิเคราะห์คลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมไปดูซีรีส์แก้กรรมช่องพังใครที่ชอบแลกเพื่อน แล้วจะทำนายหน้าเลิกซะ ไม่งั้นไม่มีค่าการมองเห็นตลอดชีพนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้แล้วก็อย่าลืมไปดูซีรีส์ขายได้ทุกวันใครอยากทำเป็นก็ไปดูอ่ะไปเรียนวิเคราะห์คลิปกัน ตรงนี้อ๋อฝากแชร์ให้ด้วยและอย่าลืมติดตามช่องในทุกนะครับ ดูจบแล้วมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ
วันนี้มาอัปเดตการวิเคราะห์คลิประบบใหม่ของ TikTok นะครับดีมากใครวิเคราะห์คลิปเป็นนะครับคุณจะมีค่าการมองเห็นตลอด 24 ชั่วโมงเลยอันดับแรกเข้ามาในหน้าช่องของเรานะครับสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นก่อนเลยผมให้เพื่อนๆดูอันดับแรกก่อนเลยนะเพื่อนๆเห็นตรงคำว่ากำลังติดตามไหมครับกำลังติดตามผมเนี่ยมี 11 คนนะนะครับผู้ติดตามเนี่ยก็ออร์แกนิกเพิ่มขึ้นมาจากคลิปวิดีโอนะครับอ่ะต่อไปนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูคลิปวิดีโอ1คลิปนะครับเอาคลิปแรกเลยแล้วกันใครที่ยังไม่ได้ไปดูซีรีส์ขายได้ทุกวันนะครับไปดูเลยตอนนี้เนี่ยเขาทำกันเริ่มมีรายได้กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแก้กรรมช่องพังนะครับเสร็จแล้วเข้ามาในช่องนี้เนี่ยมันข้อมูลเพิ่มเติมเห็นไหมครับคลิกเข้าไปเลยครับตรงข้อมูลเพิ่มเติมคลิกครับ พอเราเข้ามาตรงข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นสถิติเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นสถิตินะครับทีนี้เนี่ยเห็นไหม250K 10K อะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเห็นไหมเขาจะมีการจัดตัวชี้วัดนะครับวิดีโอเนี่ยแบบเต็มแล้วเนี่ยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีผู้ติดตามใหม่เห็นไหมผู้ติดตามใหม่ 3,500 เนี่ยจากคลิปวิดีโอนี้นะครับแปลว่าเป็นผู้ติดตามแบบออร์แกนิกนะครับเห็นไหมแล้วจะมีกราฟต่างๆขึ้นมาให้เราดูนะครับเลื่อนลงมา พอเราเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะสิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คืออันนี้นะครับตารางกราฟอันนี้ครับแหล่งที่มาของการเยี่ยมชม แหล่งที่มาของการเยี่ยมชมของผมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับคุณหมดเลย ถ้าของเพื่อนๆท่านใดนะครับเป็นสำหรับคุณแบบนี้แปลว่าคลิปของคุณเนี่ยนะครับขึ้นไปที่ for your feed แล้วจะทำให้คลิปไป for your feed ได้ยังไง ตรงกำลังติดตามเห็นไหมที่ผมให้ดูเมื่อกี้11คนเมื่อกี้เนี่ย ของผมเนี่ยกำลังติดตามเห็นไหมมี 1% แล้วก็กำลังติดตามไม่มีคนดูเลยแปลว่ากำลังติดตามผมเนี่ยที่มีอยู่ในช่องผมเนี่ยไม่ใช่เพื่อนคุณภาพเขาไม่ได้มาดูคลิปเรา เห็นไหมครับเขาไม่ได้มาดูคลิปเราเขาไม่ได้มากดใจนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าการไปแลกเพื่อนมาคุณจะมีคนที่คุณกำลังติดตามการแลกเพื่อนหมายถึงอะไรการที่วันนี้คุณไปเอาเพื่อนมาจากไลฟ์สดคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการโยนเหรียญไปการห้อยหัวไปเป็นประธานอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มาจากคลิปวิดีโอของคุณเอง นะที่ไม่ได้มาจากคลิปวิดีโอของคุณเองนั่นแหละครับเขาถือว่าเป็นการได้เพื่อนมาแบบไม่ปกติเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับไม่มีค่าการมองเห็น เพราะฉะนั้นใครที่มีคนที่กำลังติดตาม เป็นหลักร้อยเป็นหลักพันคุณลงคลิปไปไม่มีคนดูนี่แหละครับเป็นเพราะอะไรครับ ตรงกำลังติดตามของคุณเนี่ยให้คุณลองไปดูนะกำลังติดตามของคุณเนี่ยมันขึ้นไปแทนสำหรับคุณหรือเปล่า นะครับถ้ากำลังติดตามของคุณนะครับขึ้นไปแทนสำหรับคุณแปลว่าคลิปคุณไม่ถูกนำส่งคลิปคุณเนี่ยมันจะวิ่งอยู่แค่ในช่องของคุณเท่านั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าคลิปมันวิ่งอยู่แค่ในช่องของเราเราทำคลิปไปเราอยากขายของนะครับใครจะซื้อของเรา เพราะเรามีเพื่อนที่มีคุณภาพไงถึงบอกว่าอย่าไปแลกเพื่อนนะครับโอเคไหมทีนี้ต่อมาเห็นไหมของผมเนี่ยมันก็จะมีอื่นๆมีหน้าโปรไฟล์เห็นไหมครับมีค้นหาเนี่ยค้นหาก็การเป็นการทำ Search Engine เห็นไหมครับเป็นการทำ Search Engine แล้วก็จากหน้าโปรไฟล์ก็คือเวลาคนผ่านเข้ามาเนี่ยนะครับเขามาดูคลิปอื่นพอเขามาดูคลิปอื่นเสร็จแล้วเนี่ย ผมปักหมุดไว้ ผมปักหมุดไว้เขาก็เลย เห็นเขาก็เลยคลิกเข้าไปดูนะครับนี่คือการวิเคราะห์คลิปเพราะฉะนั้นไปวิเคราะห์คลิปช่องตนเองเลยครับว่าสำหรับคุณเนี่ย ขึ้นเป็นอันดับแรกไหมหรือกำลังติดตามของคุณเป็นอันดับแรกถ้ากำลังติดตามของคุณเป็นอันดับแรกแปลว่าช่องของคุณพังแล้ว นะครับต่อมานี่คือภาพรวมเนาะอันข้างบนครับเขามีนี่ผู้ชมครับเห็นไหมผู้ชมนะครับผู้เข้าชม 220K เห็นไหมครับก็จะมีแบ่งออกเป็น ผู้ชมใหม่นะครับผู้ชมที่กลับมาดูซ้ำเห็นไหม ผู้ที่ไม่ติดตามไหมคนที่ไม่ติดตามไหม for you feed เนี่ย 64% ผู้ติดตาม 6% เอง เห็นไหมผู้ติดตามเราน้อยมากนะครับคนเข้ามาดูเนี่ยย้อนเข้ามาดูน้อยมากนะครับเพราะว่าบางคนเขาเคยกดติดตามมาไว้แล้วแล้วเขาก็ไม่ดูอีกเห็นไหมครับเพศนะครับเป็นเพศชายเท่าไหร่เป็นเพศผู้หญิงเท่าไหร่นะครับอื่นๆเท่าไหร่อื่นๆมีด้วยนะครับอายุนะครับเห็นไหม อยู่ในตำแหน่งไหนอะไรยังไงเห็นไหมครับมีบอกหมดเลยนะครับนี่คือเราจะดูได้เราตรงนี้มีข้อดียังไงเอาไว้โปรโมทคลิปครับเนี่ยเห็นไหมคลิปเราวิ่งอยู่ที่อายุส่วนใหญ่ก็คือ35 4 4 4เห็นไหมเนี่ยเอาไว้โปรโมทคลิปได้นะครับการมีส่วนร่วมอ่ะเรามาดูการมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมคำที่คนพิมพ์มากที่สุดก็คือขอบคุณค่ะเห็นไหมครับ นี่แล้วก็สถิติการถูกใจนะครับก็จะมีประมาณนี้เห็นไหม นะครับนี่ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากนะครับวันนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ดูวิเคราะห์คลิปให้เป็นเมื่อคุณวิเคราะห์คลิปเป็นคุณจะเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นใครที่นะครับมีนะครับอ่ะฝากนะใครที่มีคนที่กำลังติดตามมากกว่า นะครับมีคนที่กำลังติดตามเยอะฝากไปดูซีรีส์แก้กรรมนะครับไปเอาเพื่อนออกไปเช็คคลิปคลิปผิดกฎชุมชนไหมบางทีเนี่ย นอกจากคุณไปแลกเพื่อนมาแล้วนะครับ คุณยังมีคลิปผิดกฎชุมชน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะดูรู้ว่าคลิปผิดกฎชุมชนเป็นยังไง ต้องไปดูซีรีส์แก้กรรมซ้ายมือตะกร้าหนึ่งได้เลย ก็คือซีรีส์แก้กรรมตะกร้าสองเนี่ยเป็นซีรีส์ขายได้ทุกวันนะครับ ก็ฝากแล้วกัน วันนี้เห็นการวิเคราะห์คลิปแบบนี้แล้วน่าจะเข้าใจขึ้นเยอะใช่ไหมครับว่า เอ๊ะทำไมคลิปฉันถึงไม่วิ่งไปข้างหน้าเลย ใครเข้าไปดูคลิปแล้วนะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วของตนเองเป็นยังไงคอมเมนต์บอกบ้าง ใครอยู่สำหรับคุณ ใครอยู่กำลังติดตาม นะ คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ อ่ะ ไปดูกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากแชร์ด้วย